<laughs> ไปเก็บเห็ดไปด้วยกันไหม ไปอีกป่าหนึ่งไปทางนู้นไปไหม
ไปค่ะ
โอเค ไป บ้านเราก็ติดแม่น้ำเลย สิไปต่อแล้วแหละว่าสิเศร้าส่วนแจสมินไปแจสมินว่าไปเขาได้ไปอีกป่าต่อไป
ถ้าตรงนี้เป็นอะไรอ่ะ
มันเป็นขี้ตมคุณจะขี้ตมบ่ <laughs> นี่น้ำตก <laughs> น้ำไหลผ่านที่เรา
แม่ดูสิ
โอ้โห วิ่งแบบผู้เชี่ยวชาญเลยเหรอ
แม่นั่งไงแม่
ตรงไหนล่ะ อ๋อ นี่ไง ดอกใหญ่มาก
ใช่
โอ้ มาเกิดอย่างนี้เลยเหรอ อุ้ยทุกคน ตะก๊ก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  เฮ้ย แจสมิน คายูวาน เฮ้ย อุ้ยสวยมาก ดอกใหญ่มากทุกคนให้ดู โอ้
โอ
อ่ะพี่ลองเก็บสิ ดึงออก้มาสิ <laughs> ดึงได้ไหม โอ้ ใหญ่มากเลย เท่าหน้าพี่ไหม โอ้โห ดอกเดียวแกงอิ่มเลยเนาะ โอ้โห ขาอวบใหญ่มากดูสิ โอ้ย ฟิน สวยงาม
นะครับ
ดีใจดีใจ ไปต่อ ไปต่อ
พี่ก็มีว่ามตรงนี้อ่ะ
โอเค อันนั้นมันกินไม่ได้
เล็กมากตรงนี้ก็เหมือนกัน
อ่ะตามหาสวามที่เป็นแบบนี้นะลูก
ดูสิ
เนี่ยแบบนี้กินได้ อันนั้นกินไม่ได้ ไม่จับนะคะ นี่แบบนี้ใหญ่ๆแบบนี้นะ ไปต่อค่ะ ถือไหม โอเคค่ะ
ตรงนี้ก็มี
ดอกเดียวแกงอิ่มเลย
แม่ตรงนี้ก็มี
อันนี้มันแก่แล้ว ไปใหม่ค่ะลูก อุ้ยนู่นไงนู่นไง ใช่ไหม
ไปดูก่อน
เฮ้ย อุ้ย แต่ว่า เหมือนใช่ไหม อุ้ยคายูวานเหมือนกัน
ไม่เหมือนกันหรอ
วู้ ไหนดูสิ
<laughs>
<laughs> อันนี้ไม่สวยเท่านั้นใช่ไหม แต่อันนี้ขามันกินได้ <laughs> เราจะเอาขามันก็พอ
ใหญ่มากจัง
โอ้ สวยมากเลยพี่
ทุกคนดูสิมันใหญ่มาก
สวย พี่เจอที่ป่า สวยมากเลย
พี่ชอบอันนี้
พี่ชอบนั้นใช่ไหมคะ
ใช่
มันคือเห็ดสาหร่ายมันสวยมากเลยเนาะ แล้วก็เห็ดคายุวาน
ใช่
วู้ ดีใจเย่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 
พี่เห็
ไปต่อค่ะ
นอันนี้แข่งอันนี้อ่ะ พี่เห็นมันอยู่ตรงนี้
โอเค
พี่ก็หยิบมา
โอเคค่ะ
ให้โชว์ค่ะ
โอเคค่ะ ขาใหญ่ไหมคะ
ขาใหญ่
ขาใหญ่เหมือนที่เราเจอไหม โอ้ขายูวานนี่นะ
โอ้
เท่เด้
โอ้
โอ้ขายูวานนี่นะพี่เป็นคนหาเจอเย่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 เก่งมาก ทัก
กินได้
เยอะทักเล่นละ
ตรงนี้ก็เห็นเหมือนกัน
โอ้ก๊อกก๊อกก๊อกโอ้ยอย่าเคาะแรงอ่ะเก็บขึ้นมาลูกเก็บขึ้นมา
อันนี้เหรอแม่เห็น
ใช่ค่ะ
ตรงนู้นก็มี
ใช่โอ้ดอกใหญ่
เห็ดเล็ก
ขาสั้น
ข้าวใส่
ไปดูดอกแล้วสินะแก่หรือยัง
เอาไหม
เอาค่ะ
เอาใส่
มามา
ตะกะตะกะ
ตะกะตะกะนู่น
ตรงนี้
ตรงนี้โอ้ยดอกใหญ่กว่าหน้าพี่จัสมินอีก ฮะ โอ้ย
โอ
โอ้
้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยขาสวยด้วยใช่ไหม
ใช่
โอ้ยคนล่ะ
เอาไหม
เอาค่ะนู่นนู่นนู่นดอกนึง
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยป่านี้มีแต่ดอกใหญ่ๆ โอ้ยแก่แล้วลูก ใช่ไหม
แก่แล้ว
อุ้ยแก่แล้วไม่เอา ตื่นเต้นเจอเห็ดแบบไม่เหนื่อยเลยพี่ มันคืออะไรเฮ้ยเห็ดสาลายนี่นะ
ใหญ่มาก
ใช่ โอ้เท่เด
เอาไหม เอาไหมแม่
เอาค่ะ เราจะเก็บไปได้ยังไงเนี่ยดูสิ
เก็บได้ไงไม่รู้เก็บได้ไหม
เก็บได้ไงอ่ะโอ้โหเอาเก็บได้ไงลูกมันใหญ่มาก นั่งดีๆสิ เก็บได้ไงฮะ
ใช่เก็บได้ไง
โอ้ยดูสิ โอ้ยโอ้ยโอ้ย พอแล้วเอางัดมันขึ้นมา
ไง
ใหญ่มาก
เก็บง่ายไงแม่ช่วยได้ไหม
มันยากขนาดนั้นเหรอไม่ใช่หินนะเนี่ย
แม่ทำได้ไหมเนี่ย
ได้ค่ะลูกเก็บไม่ได้แต่แม่เก็บเองโอ้ ใหญ่มา
ใหญ่มากจัง
ก อุ้ย คนล่ะ
ใหญ่มากกว่าแม่
ใหญ่กว่าหน้าแม่เลย สุดยอดสุดยอด
ใหญ่กว่าพี่ด้วย
ท่าแด ไปต่อ โอ้ <laughs> ใหญ่มาก
ไว้ไหน
ไม่รู้ ดอกเดียวก็เต็มถุงเราแล้วไป
ทุกคนดูสิ
ใหญ่มาก
ดูสิ
สวยด้วยเนาะ
ใช่
โอเค
พี่ชอบแบบใหญ่มาก
ใช่
มันเหมือนกัน
ใช่ค่ะเห็ดสาหร่ายกับเห็ดคายุบาน ใหญ่กว่าหน้าพี่จัสมิน สุดยอดเลยสุดยอดเลย ไปต่อไปต่อ
เก็บได้ไง
<laughs>
ดูสิ
เก็บเลยลูกเก็บเลยคายุวานว้า <laughs> ดึงดีๆ จับขาเขาขึ้นมาเอาไม่เป็นไรงัดขึ้นมาเลย
โอ้ยเก็บไง แม่ช่วย
ไม่เป็นไรดึงขึ้นมาเลยลูกแล้วค่อยดึงขามันทีหลังเอาดอกขึ้นมาก่อนก็ได้
เอ้ยเอ้ยเอ้ยทำไปได้
สมมติเลยนะเอามาแม่ช่วย
สูด
<laughs> อุ้ยดอกสวยมากนี่เลย อุ้ยสวยอยู่นะเนี่ย <laughs> ขากับดอกแยกกัน
โอ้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 
คนละโอ้สวย
ตรงนี้
เก็บเลยลูกเก็บเลยเก็บเลย กำลังสวยกำลังสวย
โอ้ย
ดึงขึ้นมาเลย <laughs> ท่าแด
โอ้
ไหนสวยไหม
ไม่รู้
ไม่รู้ สวย
มันชื่ออะไร
โอ้เห็ดอะไรสวยมาก โอ้เกิดชิดกันอย่างนี้เลย มันคือเห็ดอะไรอ่ะแม่ก็ไม่เคยเจอ
เช็คไม่สวย
ไม่สวยยังไงเยอะมาก แต่เราไม่รู้จัก แค่มาดูเฉยๆเอ้ย อย่าเอาหน้าไปใกล้สิ แค่เรามาดูชื่นชมเฉยๆมันสวยมาก ใช่ไหม
ใช่แต่เก็บไหม
ไม่เก็บลูก เราไม่รู้จักเขาเราก็ไปต่อค่ะ
เก็บ ไม่รู้จักเหรอ
ใช่ให้ดู
ให้ดูสิ
เก็บเลยลูกสวยมากยังหนุ่มๆอยู่เลย ระวังขาขาดเก็บเลย ไม่พิธีรีตองลายเถอะดิอู้ยังหนุ่มๆอยู่เลยลูก
อุ้ยดูสิ
ย่อกำขาเขาแล้วก็ดึงขึ้นเลย อู้ สวยที่สุดในโลกเลยดอกนี้สวยกว่าเพื่อน เอาแค่นางสัน
สีเหลืองตรงนี้
เอาไม่เป็นไรมา แม่จะให้ ท่านผู้ชมดูอันนี้คือดอกที่หนุ่มที่สุดที่เราเจอ
โอเค bye bye
ใช่สวยมาก
โอเค bye bye
<laughs> ไปต่อไปต่อตั้งแต่เก็บมาเจอดอกนี้หนุ่มที่สุด
แม่ดูสิตรงนี้
หนุ่มที่สุดโอ้เยอะเลยอุ้ยป่านี้เยอะเลย
เก็บไหมอ่ะเอาไหมอ่ะ
อันนั้นไม่เอาลูกเราไม่กิน เก็บเฉพาะอันที่เรากินได้ ไปต่อไปต่อนี่ตัวทากที่หนูอยากเจอ <laughs> มันจักกะจี้นี่ตัวนี้ที่มันกินเห็ด เห็นไหม
มันชื่ออะไร
ทากไง
ทากอะไร
มันไม่รู้ว่าชื่อ ภาษาสวีเดนว่าอะไรเนี่ย ที่มันกินเห็ด ตัวอันนี้มันกินเห็ด ก็แสดงว่าเห็ดนี้กินได้ <laughs> นั่นแหละตัวทาก ที่แม่บอกอะ ลงเขาเสร็จแล้วขึ้นเขา ป๊าด
อะไร
ใจเอาขนาดเท่า
แม่มาตรงนี้ safety
safety เหรอ โอเค ปลอดภัยตรงนั้นปลอดภัยพี่บอก เอาไป
What?
อุ๊ย
What? What?
มีเห็ดด้วย
What? What? What?
โอ้ย
What?
เก่งจัง เออ คักขนาดเลยเฮาสองคนจัดมิน ไปไป โอ้ย ขึ้นเนินนะมันเหนื่อยจริงเว้ย ความชอบของเรา เหนื่อยก็ยอม นั่นไง แม่จะ อุ้ย เก็บเลยลูก
ไม่ได้หรอก
ดึงขึ้นมาเลยค่ะ ดึงขึ้นมาเลยลูก อุ้ย ขาสวยมาก โอ้ เก็บไม่ได้ขาขาด ไม่เป็นไร มันแก่แล้ว เอาแต่ขามัน
อันนั้นที่ กิน
กินเห็ด ตัวทากใช่ไหม
กินเห็ด ใช่
ไม่เป็นไรหรอกลูก โอ้โห
Pappa, du säkert ta av. Om du vill kan du rulla.
มาถึงแล้วก็เล่นต่อ ส่วนแม่จะไปปาดขาเห็ด บรรยากาศดีมาก